เรากลับมาที่ อุบลราชธานีนะครับ
ฮะ
อุบลราชธานีเมื่อวันที่สามสิบกันยาที่ผ่านมาที่ห้องประชุมสวัสดีชุมชน โอ้ห้องประชุมชื่อดีนะฮะสวัสดีชุมชน
ชื่อดีมากเลยฮะสวัสดีชุมชน
สำนักบริการวิชาการชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีครับแล้วก็ทางสสอครับศูนย์ประสานงานสื่อสร้างสุขภาพเด็กเยาวชนภาคอีสานเนี่ยโดยการสนับสนุนของสสสจัดเวทีวางแผนและค้นหาประเด็นสิ่งดีของชุมชนครับ
อืม
โดยมีอปทนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ
มีครูมีนักเรียนแกนนำจากพื้นที่สิบกว่าสิบแห่งกว่าสี่สิบคนเข้าร่วมเวทีนี้ ผู้อำนวยการสสอคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ชื่นศรีสวัสดิ์นะครับได้กล่าวว่าบทเรียนการทำงานของเราในพื้นที่จังหวัดอุบลในประเด็นการศึกษาเรื่องห้องเรียนห้องเรียนของเด็กเยาวชนเนี่ยพบว่ายังขาดการเรียนรู้เรื่องของวิถีชีวิตครับ เรื่องของความเป็นอยู่รากเหง้าของคนในท้องถิ่น ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวทั้งที่บ้านทุ่งหรือบ้านนาในจังหวัดอุบลที่คณะทำงานดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีคนทำงานเด็กเยาวชนตลอดตลอดระยะเวลากว่าเจ็ดปีเนี่ยมีเรื่องราวมีของดี
อืม
แต่เด็กรุ่นใหม่นี่ส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ
มองข้ามฮะ
ไม่สนใจสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชุมชน
ครับ
เลือนหายไปรู้จักแต่นะฮะเฟซบุ๊กรู้จักแต่
อ่า ไลน์
ไลน์นะฮะซัมซุงแอปเปิลอย่างนี้นะครับเทคโนโลยีครับ
โทรศัพท์สมาร์ทโฟน อ่า ครับ
แต่วัฒนธรรมที่อยู่ในท้องถิ่นตัวเองไม่รู้ครับ
อืม
นายอัมพรวาพบทีม ข้าวโฮยเกลือสตูดิโอนะครับได้กล่าวเพิ่มเติมว่าที่มาของโครงการเขาเรียกว่าบ้านทุ่งอิ่มสุขนะครับ
ครับ
สร้างเครื่องมือเรียนรู้ชุมชนในแนวในแนวใหม่ให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็นำเสนอวิถีชีวิตแหล่งเรียนรู้ของชุมชนทั้งสิบแห่งมีภูมิปัญญาประเพณีวัฒนธรรมการปลุกพลังสำนึกพลเมืองผ่านการนำเสนอคนตัวเล็กในชุมชนนั่นก็คือเด็กๆครับที่ต้องเฟ้นหาพัฒนาให้เป็นพระเอกของเรื่องผ่านรายการสารคดีแนววาไรตี้แล้วนำสื่อที่ได้เนี่ยไปจัดฉายในชุมชนและเผยแพร่ในสื่อกระแสหลักเพื่อสร้างแรงบันดาลใจและกระแสสังคมให้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ชุมชนของเด็กและเยาวชนในอนาคตครับ นี่เมืองแห่งการเรียนรู้นะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้หมดเวลาพอดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่แล้วกันข่าวแปดโมงเช้าข่าว NBT นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ